ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันพฤหัสบดีครับวันนี้สองตุลาคมเมื่อวานนี้ปรากฏว่าตลาดหุ้นสหรัฐปรับลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็นการติดลบ ต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วนะครับโดยปัจจัยสำคัญนั้นนักลงทุนเองก็ไปให้ปัจจัยลบกับการที่มี การพบนะครับว่ามีผู้ติดเชื้ออีโบลาในสหรัฐอเมริกาเป็นรายแรกและขณะเดียวกันรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญก็ออกมาหลายตัวนี้ออกมาในทิศทางที่เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงนะครับโดยเฉพาะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ รวมทั้งดัชนี ไอ เอส เอ็ม นะครับล้วนแล้วแต่ออกมานั้นปรับตัวลดลงหมดเลยในเดือนกันยายนนะครับที่จะมีดีเกินคาดก็คงจะเป็นการจ้างงานภาคเอกชนเดือนกันยายนนะครับซึ่งตัวเลขรวมก็เพิ่มขึ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตำแหน่งงานซึ่งก็สูงกว่าที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนห้าพัน ตำแหน่งงานนะครับแต่ว่านี่แหละครับปัจจัยลบทั้งหลายเหล่านี้ก็ดูจะกดดันให้ตลาดมีแรงเทขายนะครับทำให้ปิดตลาดดาวโจนส์นี่ปรับลดลงไปถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า จุดหลุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน จุดไปแล้วนะครับสำหรับดาวโจนส์ส่วน NASDAQ ปรับลดลงไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับลดลงไป ยี่สิบหกจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของ ยุโรปเองก็ถูกกดดันหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานนั้นเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ ก็ออกมาย่ำแย่นะครับตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ยูโรโซนในภาพรวมก็ออกมาแย่ต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้ยังมีแรงเทขายติดต่อกันอีกเหมือนกับทางสหรัฐนะครับโดยฟุตซี่ร้อยครับตลาดลอนดอนครับก็กลุ่มค้าปลีกนี่เป็นหุ้นที่ฉุดตลาดนะครับเพราะว่าผลประกอบการออกมาดูจะไม่สดใสนะฮะดูจะแรงซื้อย่อๆลงไปนะครับทำให้ปรับตัวลดลงไป หกสิบห้าจุดสองศูนย์ จุดครับ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัคเยอรมันก็ปรับลบ ลบไป เก้าสิบสองจุดสองเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ นี่ก็มากหน่อยนะครับ ห้าสิบจุดเก้าเจ็ด จุด หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอเชียเช้าวันนี้ก็ดูจะมีทิศทางที่รับสถานการณ์ต่อจากยุโรปแล้วก็สหรัฐนะครับเห็นสหรัฐแล้วก็ยุโรปนี่ปรับลดลงนะก็เช้าวันนี้เราจะเห็นนิกเกอิที่เปิดตลาดอยู่ก็ช่วง เก้านาฬิกานี่ปรับลดลงไปแล้ว สองร้อยสิบสี่จุดสองแปด จุดครับ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้กับฮั่งเส็งฮ่องกงยังปิดทำการอยู่นะครับเนื่องในวันชาติจีนครับส่วนสเตรทไทม์สิงคโปร์ ล่าสุดนี้ก็ติดลบอยู่ เก้าจุดห้าสาม จุดครับ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาลบแรงหน่อยนะครับ หกสิบสองจุดสองศูนย์จุด หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิลิปปินส์ลบ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะครับ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเห็นเข้าลบกันทั้ง อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้ววันนี้หุ้นไทยสงสัยว่าคงจะต้องดูกันอย่างลึกๆแล้วล่ะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าจะประคองตัวไปได้บวกไป หนึ่งจุดหกแปด จุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด จุดนะฮะ โดยมูลค่าการซื้อขายก็เกิน ห้าหมื่น ล้านนะครับโดยเมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิซื้อสุทธิเพียงกลุ่มเดียวนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ที่เหลือสามกลุ่มขายสุทธิกันหมดเลยนะครับวันนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิถานครับและครับท่านผู้ฟังครับผม
ครับแหมดูทิศทางแล้วทั้งยุโรปสหรัฐนี่ลงกันหมดเลยนะครับ
ครับผมทางไทยพาณิชย์บอกว่าติดตามการประชุมของ อี ซี บี คืนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ทางไทยพาณิชย์จับได้อย่างหนึ่งในตลาดหุ้นไทยคือยังมีฟันโฟต่างชาติกลับมาเป็นบวกเมื่อวานนี้ หนึ่งจุดหก พันล้านนะครับ
ครับ
พร้อมพร้อมกับสถานะของ long position ใน เซ็ต ห้าสิบ Future รวมทั้ง ในขณะเดียวกันเนี่ยค่าเงินบาทมีลักษณะของการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้มีการขายในตราสารนะครับสุทธิไป สามจุดเจ็ด พันล้านบาทครับเพราะนั้นก็ ตลาดหุ้นนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งนะครับโดยแนวรับที่สำคัญยังเป็นจุดเดิมอยู่ครับหนึ่งห้าเจ็ดแปดกับหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ในขณะที่แนวต้านตัวบนเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งใน อีโบลาในสหรัฐอเมริกากับสถานการณ์ที่ฮ่องกงด้วยนะที่ยังมี
การชุมนุม
ทำให้ตลาดฮะ
ครับ
ยังทำให้ตลาดนั้นยังมีปัจจัยที่ยังแกว่งอยู่ครับผม
ครับ
วันนี้ทางทางไทยพาณิชย์นำหุ้น ตัวปตทมาเรียนนำเสนอนะครับในแง่ของตัวปตทเป็นนำเสนอเนี่ยไทยพาณิชย์มองว่า หลังจากที่มีการขึ้นราคา เอ็น พี จี นะครับก็จะทำให้ ตัวการปรับราคาเนี่ยเป็นผลดีกับปตทความเห็นของเราเรามองว่า ทางการประมาณการของราคาเนี่ยเป้าหมายสู่ระดับ สี่ร้อยหก บาทครับแนะนำให้ซื้อนะครับแล้วก็
อืม
แนะนำเป็นลักษณะของการถือระยะกลางยาวเพราะว่ายังไงก็ตามจะได้รับผลประโยชน์กับการปฏิรูปของพลังงานแบบยั่งยืนครับทางไทยพาณิชย์ยังมองว่าตัวปตทเป็นหุ้นที่น่าลงทุนในระยะกลางยาวครับผม
ครับขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับ ครับพี่ประจักษ์ครับสวัสดีครับ
ฮะแล้วก็ผลจากการปรับขึ้นราคา เอ็น จี วี นะครับที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที จี ซี นะครับมีมติแต่งตั้งคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่หรือว่า ซี อี โอ แทนคุณบวรวงศ์สินอุดมซึ่งครบเกษียณอายุการทำงานโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ไปดูราคาน้ำมันนะครับที่ตลาดสหรัฐหลังจากที่ลงก่อนหน้านี้ลงมาแรงถึงสามเหรียญกว่านะครับเมื่อคืนนี้ก็ยังปรับลดลงนะครับโดยราคาน้ำมันเวสเท็กซัสอินเตอร์มีเดียตเมื่อคืนนี้ปิดตลาดปรับลดลงอีกสี่สิบสามเซนต์ก็ปิดที่ เก้าสิบจุดเจ็ดสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็ทำท่าว่าอาจจะหลุดเก้าสิบเหรียญได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับราคาต่ำสุดในรอบหลายเดือนทีเดียวนะครับส่วนเบรนท์ก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับปรับลดลงไปห้าสิบเอ็ดเซนต์ครับปิดที่เก้าสิบสี่เหรียญสิบหกเซนต์เขาบอกปัญหาสำคัญนั้นก็มาจากดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับโดยเฉพาะกับยูโรเนื่องจากว่าคืนนี้ตามเวลาบ้านเราก็จะมีการประชุม อี ซี บี คาดว่าน่าจะมีการออกมาตรการสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้ยูโรอ่อนค่าแล้วก็ดันให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับทำให้มีแรงเทขายสินค้าโภคภัณฑ์นะครับส่วนเงินบาทเช้าวันนี้ก็ดูจะมีลักษณะแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเปิดตลาด สามสิบสองจุดสามสี่ นะครับ เช่นเดียวกับเยนนะครับเยนก็ดูจะแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าสาม นะครับก็คงจะมียูโรนะครับที่ยังอ่อนค่าอยู่เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งมาจากปัจจัยเรื่องของการประชุมธนาคารกลางยุโรปอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับเรามาดูกันนะครับราคาทองคำก็ดูจะผันผวนหนักนะครับเมื่อคืนนี้เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเพราะว่ามีแรงเทขาย สินทรัพย์เสี่ยงนะหุ้นร่วงกันลงมานะก็จะมีนักลงทุนก็โยกเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับมาลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนนี้กลับมาบวกขึ้นได้สามเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าเหรียญห้าสิบเช้าวันนี้ก็ค่อนข้างผันผวนนะครับมีแรงซื้อแรงขายสลับกันไปนะครับโดยเมื่อวานนี้ไปดูราคาเมื่อวานนี้ของสมาคมค้าทองคำก่อนนะครับก็ปรากฏว่าปรับลดลงไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับเข้าใจว่าจะประกาศสองครั้งนะครับรวมแล้ว ส่วนวันนี้เช้าวันนี้นะครับราคาครั้งแรกออกมาแล้วนะครับบวกไปหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำโดยอ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญนะครับก็เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับเทียบจากเมื่อวานที่เขา quote นี่ก็ สามสิบสองจุดสี่สี่ นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ